<laughs> ดูครับนี่ ยังเหมือนเดิมนะครับผม เหล็กยังเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับบ่าวเปาครับวันนี้นะครับผมพร้านิลมังกรวานิของเรานะครับผมตัวนี้มาใหม่นะครับสีเหลืองนะครับผมตัวนี้ สเปคมีดเหมือนเดิมนะครับผมไปเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิว ดูครับดู ใหญ่ๆอย่างนี้นะผม ของจริงครับของจริง เหนียวๆอย่างนี้ผมสบายเลยครับ นี่ ไม่มีบินไม่มีบานนะครับผม ครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผมจะมารีวิวสาธิตนะครับพร้ามังกรดำวานิของเรานะครับตัวนี้นะผมแข็งทนทานนะครับผมเหล็กอย่างดีนะครับมาดูกันครับนี่ครับผม ดู นี่ เรียบร้อยครับผม ดูอีกทีนะผม นี่ ไม่ชัดใช่ไหมครับไม่ชัดนะครับไม่ชัดเอาใหม่ครับดูครับนี่ ดูครับไม่ชัดเอาใหม่ครับ ดูครับไม่ชัดเอาใหม่ครับ ดูครับ ยังเหมือนเดิมนะครับผม เหล็กยังเหมือนเดิมดูความตรงเฉียงครับผมมาไม่ชัดอีกใช่ไหมครับมาดูครับดูเน้นๆนะผมดู นี่เป็นยังไงครับดูครับ เหมือนเดิม เหล็กยังเหมือนเดิมนะครับมา ใหญ่เป้งๆอย่างนี้ครับผม เอาอยู่ครับ ดูคมของเขานะผม ออกแรงแค่แรงเบี่ยงนะครับ โอ้โห เหมือนเดิมครับ